สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
นั่นไงน้องหมา
แต่วันนี้ช่องของเราตะลุยกินอะไรเดี๋ยวรอรับชมในคลิปนะคะ ระหว่างรอน้ำหนูสั่งอะไรนะคะลูก เออบลูเบอรี่โซดาได้แล้ว หาแนวแก้เผ็ดก่อนนะคะทุกคน
ขาต้องขาไปนิดนึงไม่เป็นไรหรอก
จากร้านส้มตำส้มตำ โอเคสองนี้แหละ
ส้มตำเยอะไหม
พอดีพอดี อันนี้ไม่จานหายเป็นบ่คะนี่ ไม่จานหายเป็นบ่
ใส่จานบ่ มีอยู่
จานพลาสติกหรือไหมคือจานนี่ยังที่จานกระดาษอ่ะ
จ้ะ ทำพลาสติก
อร่อย อร่อยไหม
มาแล้ว วันนี้เรากินเป็นตำซั่วอะไร
อย่างส้มตำ
กินข้าวเที่ยงกันดีกว่าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย